อ่ะสวัสดีครับพบกับเดิมบางแบตเตอรี่นะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่าง cca กับแบตเตอรี่มันสัมพันธ์กันได้อย่างไรและมันมีความหมายอย่างไรนะครับคำว่า cca ทำไมต้อง คือ cca แบตเตอรี่ทำไมต้องมี cca มีแค่แอมป์ก็พอแล้วไม่พอหรือไง ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยววันนี้จะมาเกริ่นเรื่องนี้จะมาพูดมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ย cca มันสัมพันธ์อะไรกับแบตเตอรี่ทำไมต้องมี cca มีแค่แอมป์ กับโวลต์ก็พอละมั้งใช่ไหมครับ หนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวมาดูแบตลูกนี้ก่อน ดูแบตลูกนี้ก่อนแบตลูกนี้เห็นไหมครับ น้ำแห้งนะครับถ้าแห้งอย่างนี้ ไม่ดีนะครับเห็นไหมเห็นไหม อ่าแห้งแบบนี้ไม่ดีอันนี้เป็นแบตของโรงงานเห็นไหมครับ คือถ้าแห้งแบบนี้ไม่โอเคไม่ work ไม่ work ใช่ไหมครับอ่ะความสัมพันธ์ cca กับแบตเตอรี่ เดี๋ยวนะ มีปรมาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนได้เอ่ยไว้ว่า cca สำคัญต่อแบตเตอรี่เป็นอย่างมาก ใช่ไหมครับถ้าไม่มี cca รถสตาร์ทไม่ติด cca ก็คือ ความละเอียดของของค่า ในรายละเอียดของแบตเตอรี่ลูกนั้นๆว่าเฮ้ยปริมาณ cca คือ แอมป์นั่นเองคือแปลมาเป็นตัวเลขที่มันละเอียดขึ้น ให้รู้ว่า แบตลูกเนี้ยเช็คแล้วเนี่ยในขณะในขณะเช็คเนี่ย มัน ค่า องค์ประกอบข้างในมันมีเหลือเท่าไหร่หรือดีไม่ดี มีเท่าไหร่ แล้วก็ cca มากดี กับ cca น้อยดีหรือไม่ดี cca มากก็มีข้อบกพร่องในตัวมัน cca น้อย บางลูกบางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะดี ใช่ไหมใช่ไหมเอามาวิเคราะห์ดูเออมันมีแบตอยู่รุ่นหนึ่ง ไทยทำเองของไทยนะครับของไทยไทยทำลูกแดงๆนี่แหละแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ ไปหาดูเอานะครับ cca แม่งโคตรน้อยเลยแต่ว่าแม่งอึดเออ เขาออกแบบพัฒนาแผ่นธาตุได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ว่า cca ใช้กับแบตรุ่นนี้ไม่ได้ เพราะว่า cca แม่งน้อยแต่ว่าแม่งอึดอ่ะ เออแม่งสตาร์ทได้อ่ะเออ แล้วมันแต่แบตรุ่นนี้นะครับแบตที่เอ่ยมาเนี่ยคือ cca แทบจะไม่ไม่มีเลยนะ cca น้อยมากคือถ้าคนไม่รู้ก็คือว่า เล่นแต่ cca อย่างเดียว เข้าใจไหมครับ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะ อันนี้เดิมบางแบตเตอรี่จะถึงพัน sub แล้วนะ จะถึงพัน subscribe นะ ช่วยหน่อยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาบอกว่ารุ่นไหนนะ ถ้า ถ้าถึงพัน sub เมื่อไหร่ผมจะมาเฉลยว่า ไอ้รุ่นที่บอกว่า cca น้อยแล้วแบตเตอรี่ แม่งโคตรอึดอะไอ้ลูกสีแดงๆอะยี่ห้ออะไร อันนี้เดี๋ยวผมมาเฉลยของไทยของไทยไปค้นหากันเอาเองนะครับ อันนี้สนุก อันนี้สนุกผมนี่แบบอยากขายมากแต่ว่า เรามันต้นทุนน้อยไง เราก็เล่นมันยี่ห้อเดียวไปก่อนนะครับ คือคือก็เล่นยี่ห้อที่มันแบบโอ้ทนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า มันมีอยู่รุ่นหนึ่งรุ่นรุ่นที่ที่ที่เจอแล้วแบบประทับใจ เฮ้ย มันมีด้วยเหรอวะ ไอปรมาจารย์เขาท่านสั่งท่านสอนมาครูบาอาจารย์ท่านสั่งท่านสอนมาว่าว่าเฮ้ย cca สำคัญนะเว้ย ยิ่งมากยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งดี แต่แบตแบรนด์นี้แบตยี่ห้อที่เกิดมาเนี่ยที่บอกให้ฟังเนี่ยคือ แม่ง cca แม่งน้อยอ่ะแม่งมีหน่อยเดียวอ่ะ แต่ว่าแม่งสามารถ ทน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 จริงๆ แต่ข้อเสียของมันมี กินน้ำเยอะ แค่นั้นเอง แต่อึด เออ แม่งอึด อึด แล้วถูกด้วย ไม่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 แรงไม่ราคาไม่แพงอะไรนะครับ เออ เป็นของไทยนะครับ ไปค้นหาดูเอา แต่ว่าถ้าอยากรู้ เดี๋ยวรอเฉลยให้ครบพัน subscribe ก่อน เดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่า เฮ้ยดำบางแบตเตอรี่ครบ หนึ่งพัน subscribe เมื่อไหร่ ผมจะมาเฉลยว่าแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะครับ ยี่ห้ออื่นอย่าน้อยใจนะครับ แต่ผมผมชอบอะผมชอบสไตล์แบตแบบนี้คือไอ้เชี่ย cca มันขัดหลักการอะ cca มันแทบไม่มีหาอะไรเลยอะแต่แม่งสตาร์ทติด แล้วอึดด้วยแล้วใช้ทน เออแม่งดีอะแต่ว่าคือถ้าคนถ้าคนไม่รู้เนี่ยคือคุณจะมอง cca อยากรู้อยากได้ cca เยอะๆ แบตสไตล์กึ่งแห้งนะก็บอกไว้ก่อนนะ แบตสไตล์กึ่งแห้งเนี่ย cca แม่งโคตรเยอะเลย แต่ว่ามันเปราะบาง มันบอบบาง ยิ่ง cca สูงมากเท่าไหร่นี่ยิ่งเปราะบางมากที่สุดนะโอเคนะครับ แต่ถ้า cca ปานกลาง มันจะมีอ่ามันจะมีอยู่ cca มากด้วย แล้วก็ความคงทนด้วย ไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร หนึ่งพัน subscribe เดี๋ยวมาเฉลยทีเดียวว่า ยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไร อ่า คือไอไอไอแบบทนแล้ว cca น้อยอ้าวหนึ่งแบรนด์แล้วนะ แล้วก็ ทน cca เยอะ แล้วก็ กินน้ำน้อย ยี่ห้ออะไร เออ แล้วก็ อ่ แบตเตอรี่ cca เยอะคนซ่อมแบตอ่ะคนทำแบตอ่ะแบบน้องใหม่อ่ะ อะไรอยากรู้อยากเห็นอ่าแบบทำขายอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเครือข่ายนะไม่ได้เป็นเครือข่ายแบบ เป็นชาวบ้านธรรมดาเป็นร้าน ขายแบตเตอรี่อะไรเงี้ยอยากจะแบบ ขาย แบตมือสองอะไรเงี้ยก็คือว่า ไปดูไปแอบดูเขามาแอบดูผมแอบดูคนอื่นอะไรก็ว่าไปนะครับเอาไป ประดิษฐ์ประดอยไป ไปสารแต่งปรุงว่าเออมันควรจะเป็นอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้แต่ที่แท้แล้วมันไม่ใช่อย่างที่ที่บอกนะครับ บางที ไปเจอแบต กึ่งแห้งเลย เจอแบตกึ่งแห้งเลยโอ้โหแม่ง cca แม่งโคตรเยอะเลยอ่ะดีใจมึงกูได้ขายแล้วกูได้ขายแล้วที่ไหนได้อ่ะ มันไม่ใช่ มันคน อะไรล่ะ มันมีเทคนิคในการดูแบต ว่าเฮ้ยแบบไหนควรที่จะไปทำมือสองแบบไหนไม่ควรที่จะไปทำมือสองใช่ไหมครับแต่ทุกคนทุกวันนี้คือ น้องใหม่คือแบบว่า คน ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่มีวิชาความรู้เลยหรือแบบครูพักรักจำอ่ะคือ กูเจอลูกนี้มีเครื่องมือวัด วัดปั๊บ cca แม่งเยอะอุ้ยลูกนี้แม่งใช้แน่นะได้แน่นอนขายได้ตังค์แน่นอนกูฟันยับเลยที่ไหนได้ขายไป ไอ้แบบนี้นะครับ แบบนี้นะมันเสียวงการ มันเสียชื่อวงการแบตเตอรี่มือสอง เอาทางที่ดีแล้วนะเข้าสู่ เข้าสู่วงการ จบครับแต่ถ้าไปทำเองขายเองวงการแบตมือสองจะเสื่อม ทำให้เขาเสื่อมแล้วเขาทำให้เขาหากินไม่ได้ โอเคนะครับ เนี่ยคือแบตแล้วก็รับประกันเขาเดือนนึงอะไรประมาณเนี้ยหรือไม่รับประกันเลยเงี้ยมันพาให้เขาหากินยากแล้วก็ขายถูก ขายถูกจนแบบ จนคนที่ทำแบตมือสองเขารับประกันผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยคือผมขายประกันผมไม่ได้ขายแบต ผมขายประกัน ประกันคือสี่เดือนที่อื่นสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือนแต่ของผมสี่เดือนผมกล้ารับประกันมีอยู่เจ้าหนึ่งโทรมาถาม ไอ้น้องแบตมือสองที่ร้านเองอะ เอาไปใส่แล้วพรุ่งนี้สตาร์ทติดไหมข้ามคืนได้ไหมบอกอ๋อ ผมมีประกันสี่เดือนครับจบครับไม่ต้องถามอะไรมากมายผมขายประกันผมไม่ได้ขาย แบตเตอรี่ <laughs> คือแบบนี้คืออะไรล่ะ ความไม่เชื่อใจคืออะไรเขาไปเจอมาแบบแบบที่เคยเจออ่ะคือ ไปเจอแบบที่ผมเล่าให้ฟังบอกว่า cca cca เยอะ cca มีแล้ว แต่ไม่รู้เลยว่าในตัวแบตลูกนั้นอ่ะมันควรที่จะใช้ได้เท่าไหร่ และมันมันเหมาะสมกับที่เอามาทำแบตมือสองขายหรือเปล่า เขาก็ไปซื้อมา ใช่ไหมครับ ร้านที่ขายหรือคนที่ทำขายเนี่ยเขาไม่มีองค์ความรู้เรื่องนี้ แล้วเขาไปขายขายถูกประกันน้อยแบบนี้แล้วแบตมันใช้ได้ไม่ไม่ถึงตามกำหนดนะครับ ไปเจอลูกฟุกก็โอเค ไอ้นั่นฟุกไปไอ้คนขาย แต่ของผมคือสี่เดือนรับประกันสี่เดือน คือสี่เดือนผมขายประกันนะครับ ไม่ใช่ประกันภัยนะ ประกันแบตเตอรี่คือภายในสี่เดือนถ้ามันมีปัญหามาเคลมได้เลย หรือตรวจพบไม่ใช่ใช้ไฟหมดแล้วมาเคลมนะ ไม่ใช่อย่างนั้น มีอยู่เจ้าหนึ่งใช้ไฟหมดแล้วมาเคลมไม่ถูกนะครับ มันไม่ใช่ อ่า ก็ผมก็จะนั่นเลย ผมขายประกันครับ ถ้าเสียจริงผมเปลี่ยนให้ใหม่ ถ้าผมไม่มีแบตผมก็คืนตังค์ให้ประมาณนี้ อ้าว cca cca ปรมาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนเนี่ย cca ต้องเยอะต้องมากต้องมีส่วนสำคัญใช่ถูกต้องครับ ปรมาจารย์ครูบาอาจารย์เขาสะสอนมาแล้วว่าถ้าไม่มีปรมาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนคือออติแบตเตอรี่เนี่ยคือก็จะไม่รู้กันเลยทั่วประเทศไทยก็จะไม่ค่อยรู้เลย รู้เฉพาะศูนย์ ศูนย์ยานยนต์อ่าต่างๆนานาอะไรแต่ละแบรนด์ก็แล้วแต่อันนั้นเขารู้อ่ารู้มาจากอะไรโรงงานแบตเตอรี่เขามีตัว test ตัวอะไรใช่ไหมครับ ถึงได้รู้คือคือออติแบตเตอรี่ก็คือก็มาบอกกระจายว่าเฮ้ย cca สำคัญอ่าแต่มันมีอีกแบรนด์หนึ่งใช่ไหมที่ cca ไม่มีส่วนสำคัญ แต่มีน้อยไงมีมีครึ่งครึ่งหนึ่ง cca มีครึ่งครึ่งหนึ่งมันขัดหลักการไปนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอ่ะเออประมาณเนี้ยเออแต่เป็นแบตของไทยนะครับอ้าวอ่า cca มีส่วนสำคัญอะไรใช่ไหมครับ ก็คืออย่างที่เล่าเลย รายละเอียดของมันคืออ่าเอาไว้ดูคร่าวๆว่าเฮ้ยแบตเตอรี่ลูกนี้เสื่อมสภาพหรือยังใกล้เสื่อมสภาพหรือยังใช่ไหมครับ มันก็คือแอมป์นั่นแหละแอมป์แปรผันมาเป็นตัวเลขดิจิตอลแค่นั้นเองว่าเหลือน้อยเหลือมากอ่าควรจะต้องเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า ควรที่จะทำอะไรต่อไปอะไรประมาณนี้เช็คคร่าวๆนะครับอ่ะเอาไปว่าเอาเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวพอครบพันซับว่ามาเฉลยว่าแบรนด์ไหนที่ cca น้อยแล้วเป็นของไทยทำอ่าว่ามันเป็นแบรนด์ไหนนะครับ แล้วต้นทุนต่ำด้วยไม่สูงมากเท่าไหร่ราคาไม่แรง แล้วก็สองแบรนด์ไหนที่คุณภาพแบตเตอรี่ โอเคอ่ะอ่า cca เยอะด้วยแล้วก็อึดด้วยกินน้ำน้อยด้วยโอเค bye bye เดิมบางแบตเตอรี่เดี๋ยวมาเจอกัน